กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ อยู่กับผม Daniel Story วันนี้เนี่ยแหม่ไม่ได้มากับรถใหม่ แล้วก็วันนี้เป็น Harley Davidson IRON แปดแปดสาม นะครับ เป็นโฉม Sportster คันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะทุกคน เจ้าคันนี้เนี่ยมากับเครื่องยนต์ แปดร้อยแปดสิบสาม ซีซี นะครับ ห้าสิบเอ็ด แรงม้า อาร์ พี เอ็ม สูงสุดน่าจะมาประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย รอบนะ เล่าย้อนความประวัติคันนี้ก่อนก็คือ เจ้าคันนี้เนี่ยจริงๆ เดิมๆมันไม่ใช่อย่างนี้นะทุกคน ตอนที่ไปเอามากับพี่ชายเนี่ยเจ้าโฉมเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นรถทรงขับสไตล์ด้วยซ้ำก็คือมีโม่งหน้า มีแฮนด์ยกสูง ล้อยางเนี่ยก็เป็นแม็กเดิมนะครับทุกคน ในครั้งแรกที่เลือกซื้อเนี่ยมันเป็นข้อชั่งใจแบบค่อนข้างหนักก็คือจะเอาคันไหนมาทำดี ในตอนแรกเนี่ยมี สองตัวเลือกครับ พี่ชายผมเขาเลือกระหว่าง สี่สิบแปด กับ แปดแปดสาม สองคันนี้แหละ ในตอนนั้นเนี่ยก็ ต้องเลือก แปดแปดสาม เพราะว่าราคามันก็โอเคกว่า แล้วก็ชำแหละเนี่ยมันไม่เสียดาย จริงๆ เรื่องปัจจัยด้านการเงินเนี่ยคนเรามันไม่เหมือนกันครับ แต่พี่ชายผมเนี่ยเขาสะดวก แปดแปดสาม ก็คือสามารถทำได้แบบไม่ต้องเสียดาย คือจะ custom ทั้งทีเนี่ยแกจะได้เอาแบบสบายใจที่สุดนะครับ ก็เลยตัวเลือกเนี่ยมันเลยจบมาเป็นเจ้า Iron แปดแปดสาม ปี สิบสี่คันนี้แหละครับทุกคน เรามาเดินดูด้านหน้าดีกว่าทุกคน ด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเป็นไฟหน้านะครับ ทรงลูกกระสุน มีหูยึดใหม่ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์ทรงยกสูง เดิมๆตอนแรกเนี่ยมาเป็นทรงขับสไตล์ทุกคนคือแบบยกสูงไม่พอตุ๊กตาเนี่ยสูงโคตรเลยแบบโอ้ยกสูงแบบขับสบายโช้คอัพหน้าเนี่ย ตอนแรกไม่มีนี่นะครับ อันนี้ไปใส่มาเพิ่มเป็นยางหุ้มโช้ค พอใส่ยางหุ้มโช้คปุ๊บเนี่ยมันก็ดูดีนะครับ ทุกคนดุดันไม่เกรงใจใคร ส่วนยางหน้าทุกคนจริงๆเนี่ยสเปคเดิมโรงงานมันเป็น R หนึ่งร้อยทับแปดสิบขอบ สิบเก้า นะครับจะเป็นอีกไซส์หนึ่งเลย ส่วนยางหลังเนี่ยเดิมๆมันจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบทับแปดสิบ ขอบ สิบหก แต่อันนี้เนี่ยมีการแปลงนะครับ เอาล้อของไดนาเนี่ยเป็นล้ออ่า big spoke อ่าเห็นว่ามันจะซี่ใหญ่แล้วก็แบบโคตรเซ็กซี่เลยเวลาขับไปออกงานอะไรอย่างงี้นะ ด้านหลังก็จะเป็น big spoke เช่นกัน อันนี้ต้องแปลงนะทุกคนคือไม่ได้ใส่ตรงรุ่นก็คือมีการแปลง พอเปลี่ยนไซส์ยางเสร็จเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า นะครับ โอ้ทุกคนสุดยอด เบิ่มเบิ่มใหญ่ๆแล้วเป็นยางอ่าแบรนด์ เอ วัน Cobra นะทุกคนเห็นป่ะมันจะมีลายงูจงอางด้วยโคตรเมกันเลยว่ะนึกว่า Shelby Cobra เท่จริงทุกคนยางลายนี้ สวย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  แล้วก็กรองแต่งอ่าเห็นไหมทุกคนกรองอากาศแต่ง อันนี้เป็นกรองแต่งนะครับ งานนอกซึ่งเราไม่เราไม่รู้แบรนด์ไม่ทราบแบรนด์จริงๆ แล้วก็จริงๆเนี่ยตอนมาใหม่ๆคันนี้เนี่ยเป็นกรองเดิม อาร์ เอ็กซ์ ดี นะครับทุกคน แต่เนื่องจากทรงแล้วก็ความสวยเนี่ยมันไม่ถูกใจพี่ชายผมเขาก็เลยแบบจับเปลี่ยนเป็นทรงนี้นะครับ กรองใหญ่ๆหน่อยอ่าสวยดี ส่วนต่อมานะครับก็ ท่อไอเสีย Vance and Hines อันนี้ของแท้ตรงรุ่นนะครับ แต่จะเป็นไม่ใช่ตัวอ่า matte black นะทุกคนมันจะเป็นตัวสีโครเมียมเลย เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันเลยดีกว่า หืมควันขาวออกเลยเหรอ เป็นไงทุกคนเสียงท่อ Vance and Hines นี่คือเสียงท่อนะครับ Vance and Hines ตรงรุ่นสำหรับ แปดแปดสาม เลย เส้นนี้นี่ก็ราคาแสบเอาเรื่องนะครับ แต่ก็ได้ท่อตรงรุ่น แล้วก็ทนทานมากๆเลย ใบนี้ใส่มานานมากแล้วทุกคน อึดดี หลังจากฟังเสียงเสร็จก็นี่ทุกคนที่คนงงว่ามันคืออะไร ผมก็งงเหมือนกันตอนเจอครั้งแรกก็เลยแบบถามให้หายแบบหายหายโง่สักทีก็ถามว่าเออมันมันคืออะไรครับ อันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรที่เติมน้ำมันเครื่องนะทุกคน มาด้านหลังนะครับ ระบบขับเคลื่อนคันนี้เนี่ยเป็นสายพานนะทุกคนเห็นปะยิงเข้านี่ ส่วนโช้คอัพด้านหลังนะครับเป็นโช้คอัพแบบอ่า twin โช้คอัพก็คือโช้คอัพคู่อะทุกคนเดิมๆตอนแรกเนี่ยเป็นโช้คเดิมเปลี่ยนไปใส่ progressive พอ progressive ไม่โดนใจปุ๊บพี่ชายก็ หา วาย เอส มาใส่นะ ก็เลยดีขึ้นหน่อย อันนี้โดนใจมากขึ้น ส่วนด้านท้ายนะครับ เดิมๆเนี่ยเป็นรถที่นั่งได้สองคนนะทุกคน แต่อันนี้พี่ชายผมเขาทำเป็นรถเห็นแก่ตัวนั่งคนเดียวออกงานหล่อๆแต่จริงๆเนี่ยถ้าแบบไปใกล้ๆอย่างนี้นะ ก็พาแฟนซ้อนได้ทุกคนบอกแบบนี้มันโอเคนะ มาอีกฟากหนึ่งด้านเนี่ยจะเห็นเป็นดิสเบรกนะครับ แล้วก็ปั๊มขนาดใหญ่เลยทุกคน เห็นไหมเขียนว่า Harley Davidson ปั๊ม Harley เดิมนะครับ ไฟท้าย ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ย อ่า นี่ทุกคนอยู่อยู่ตรงนี้ เป็นอันเล็กๆน่ารักนะ ซ้ายขวา ถังเป็นถังเดิมที่มีการใส่ตัวยกถังขึ้นมานิดหน่อยนะ เพื่อจัดทรงให้มันแบบอ่าดูเซ็กซี่มากขึ้นเดินมาด้านใต้นะครับ จะเห็นกระปุกน้ำมัน Harley Davidson ตรงนี้ เห็นไหมกระปุกกระปุกน้ำมันเบรก ต่อมาก็จะเป็นฝั่งเครื่องฝั่งนี้ละ ที่เราเห็นนะ เห็นว่าเตะตานะก็มีไอตัวไอตัวนี้ครับ ตัว cover engine อีกทีหนึ่งสีทองออกน้ำตาลนิดหนึ่งมาด้านบนนะครับ ด้านบนเราจะเห็นเป็นกระจกเดิมฮาร์เลย์นะครับ ตอนแรกเนี่ยเป็นแบบอ่า reverse ก็คือยัด แบบหมุนออกออกออกใต้จักแร้ทุกคน แต่ทีนี้เนี่ย เหมือนกับว่ามันมันเท่นะ แต่เขาถนัดแบบนี้ก็เลยเปลี่ยนมายกยกมาอยู่ด้านบน คือคนเรามันไม่มีทางรู้ครับจนกว่าจะได้ลองขับจริงๆ กลายเป็นว่าแบบยกมาด้านบนเนี่ยถนัดกว่าพี่ชายผมก็เลยยกกลับมาด้านบนนะครับ กระปุกปั๊มเบรกนะครับ อาร์ เอส ดี การเบรกการคลัตช์ก็ อาร์ เอส ดี คันนี้ถอดเรือนไมล์ออกจริงๆเรือนไมล์เดิมเนี่ยจะเป็นแบบเข็มกวาดนะครับ ลูกหนึ่งใหญ่ ๆ ก็จริงๆ เรามาติดด้านข้างก็ได้นะ แต่คันนี้เนี่ย ไม่เป็นไรครับ เน้นจิตวิญญาณไม่เน้นดูเรือนไมล์ สำหรับเรื่องราคาเนี่ยก็ถ้าตอนนี้นะผมเห็นมันก็อยู่ประมาณ สามแสนถึงสามแสนห้านะสำหรับตอนนี้นะที่ผมเห็น แปดแปดสาม ในตลาด หรือบางคนเนี่ยหาถูกกว่านี้ได้ก็ก็ดีเลยล่ะ แต่ที่ผมเห็นในตลาดส่วนใหญ่จะราคาประมาณนี้นะครับ ก็ยังเป็นรถที่ผมว่าน่าเล่นนะ แต่มันจะมีข้อจำกัดอยู่ประมาณ สอง เรื่องก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่อง size body ที่มันไม่ได้ใหญ่มากเนี่ย เวลาไปเดินทางไกลพวกนี้มันจะเหนื่อยกว่าชาวบ้านเขาหน่อยแต่มันก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วยว่าคุณตูดเหล็กหรือเปล่า คุณสิงจิตวิญญาณพี่บอลหรือเปล่า แต่ถ้าคุณใจถึงเนี่ยรถมันก็ถึงอะทุกคนส่วนเรื่องที่สอง สองนะทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องถังน้ำมันที่มันแบบไม่ใหญ่มาก อาจจะต้องแวะเติมบ่อยหน่อย อันนี้คือข้อจำกัดสองอย่างที่ผมรู้สึก แต่ก็นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกใจมันเกินร้อยขับอะไรมันก็ไปถึงหมดอะทุกคนขับไปออกทริปออกไปออกอีเวนต์ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย ซื้อมาแต่งเออมันมันเสียดายเสียดายไม่มากเพราะว่าทำ custom อย่าไปเสียดายทุกคน ถ้าใจมันมาแล้วก็ไปให้สุด แล้วก็หยุดที่หมดดากครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะครับ ใครที่อยากดูผมขับคันนี้คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจัดให้นะครับ เนื่องจากวันนี้เนี่ย พื้นมันไม่ค่อยดีแล้วก็รถเพิ่งล้างด้วยก็เสียดายจริงๆอ่ะโห <laughs> location เหมาะ เหมาะกับการลองรถจริงๆอ๋อ คือถ้าเราไปขับตอนนี้เนี่ย โห น่าจะเละทั้งคัน เราก็ไม่เป็นไรครับ มีโอกาสวันหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาถ่ายให้ดู บอกเลยว่าเป็นรถที่ขับสนุกดี เสียง V-twin เอกลักษณ์นะครับ แม้จะเป็นมินิบล็อกแปดแปดสาม แต่ก็ขับสนุกดี ไปไปทุกคน สวัสดีครับผม